สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 มิถุนายนนะครับ ก็พนักงานเราเตรียมออกมาเช็ดสินค้านะครับ ตรวจเช็คสินค้าจัดเตรียมสินค้านะครับ เพราะว่าเรามีข่าวดีวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนายน ปี 66 นี้นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 10 วัน 10 กว่าวันนี้ครับ วันที่ 1 มิถุนายน ลูกค้าขอกันมาเยอะมากนะครับ บอกว่าคิดถึงโปรโมชั่นไม่ไหวแล้วนะครับ รอปลายปีไม่ไหวแล้ว จัดให้สักทีนึงเถิด <laughs> ได้ครับผมจัดไปนะครับผมจัดไปเราก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ ลดราคาสินค้าทั้งร้านนะครับ ลดแบบ ถ้าใครติดตามเพจอยู่ก็จะรู้นะครับว่าทุกปีเราจะลดปลายปีนะครับ เดือนธันวาและเดือนมกรานะครับ ปีนี้นะครับย่นมาให้ 6 เดือนนะครับย่นมาให้ 6 เดือน ก็คือจะจัดเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับเดือนธันวาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็จัดเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่เดือนมิถุนายนนี้เราจะจัดพิเศษให้ 25 วันเต็มนะครับ 25 วันเต็มนะครับ ตอนนี้พนักงานตรวจเช็คสินค้าแล้วนะครับ ผมสินค้าพร้อมมากนะครับ สินค้าพร้อมมาก เราทำของไว้เยอะมากนะครับ เตรียมไว้ลดราคาให้ลูกค้านะครับ ก็ทั้งร้านเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกโซนชุดรับแขกนะครับ ใครชอบแบบไหนนะครับ ก็เล็งๆเล็งๆดูๆกันไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนู้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แถบนี้ก็จะมีเป็นพวกชุดอาหารนะครับ ของเราจะมีตู้เสื้อผ้าชุดอาหารโซฟานะครับโต๊ะเครื่องแป้งชุดรับแขกนะครับแหย่งตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์ ไม้สักนะครับ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า โต๊ะหมู่บูชานะครับ ตู้เคาน์เตอร์ เตียงนอนทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในร้านเลยนะครับ เราลด ราคาสินค้าทั้งร้านเลยนะครับผม นี่ครับ และเจอกันนะครับ วันที่ 1 มิถุนายนถึง 25 มิถุนายนนะครับผม ครับ สวัสดีครับ